ท่านคะไฮซีซั่นเกาะสมุยตอนนี้มีแผนต้อนรับนักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะเปิดประเทศแล้วด้วยค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เรามีเรียกว่ามีทุนการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะมี นักวิชาการเขาแบ่งเป็นสองประเภท
ค่ะ
ประเภทแรกพูดภาษาอังกฤษนี่นะก็คือทุนที่มีอยู่แล้วทุนทางธรรมชาตินั่นเองภาษาอังกฤษเรียกว่า factor endowment หมายถึงว่าที่พระเจ้าประทานมาให้เช่น
ทุนธรรมชาติ
มีเกาะมีแสงแดดชายหาดทะเลพวกนี้นะภูเขานะซึ่งเป็นต้นทุนที่เราไม่ต้องลงทุนแล้วก็อีก อันหนึ่งก็คือ created
อีกทุนหนึ่ง
endowment ที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง man made capital นะหรือ natural capital แล้วแต่จะเรียกนะครับเพราะงั้น ความโชคดีของสุราษฎร์เรามีทั้งสองอย่างนะครับ ทุนทางธรรมชาติก็ แดดที่อบอุ่น
อากาศดี
ชายหาดที่สวยงาม
หาดทราย
ทะเลที่สะอาดนะครับแล้วก็มีเกาะสองเกาะ แล้วก็
ค่ะ เกาะร้อยเกาะเลยค่ะท่าน
เกาะ ใช่ร้อยเกาะสุราษฎร์ธานีนะแล้วก็โดยเฉพาะหมู่เกาะทะเลใต้นะครับซึ่งสวยงามมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสมุยพังงานเกาะเต่ายังมีเกาะนางยวนหมู่เกาะอ่างทองอะไรต่างๆมีเนี่ยมาเกาะ
<laughs> ค่ะ อืม ที่สุด ว้าว ถูกต้อง
ซึ่งอันนี้เป็นที่ ต้องการของ นักท่องเที่ยวนะครับเพราะว่า พื้นที่ของภาคใต้นี่มันก็เป็นอากาศอุ่นนะครับและช่วงนี้ในทางยุโรปเองในทาง
ค่ะ
หลายประเทศก็หนาวมากนะครับ เขาก็พยายามหนีหนาวนะครับและเพื่อมา สัมผัสอากาศอุ่นนะซึ่งตอนนี้นักท่องเที่ยว ในพื้นที่ ยุโรปหรืออเมริการัสเซียเนี่ยก็ รวมทั้งตะวันออกกลางนะครับได้เข้ามาในพื้นที่เราเยอะมากนะครับ
ค่ะ
นอกจาก ที่เป็นมา ที่มาสัมผัสธรรมชาติแล้วนะนอกจากนี้นะเรายังมี ที่ท่องเที่ยวใต้ทะเลด้วยนะครับ
อ๋อดำน้ำดูปะการังค่ะ
ดำน้ำครับดูปะการังนะครับแล้วก็
อืม
พื้นที่ของสุราษฎร์เองก็ยังมีสิ่งสวยงามอย่างเช่นโลมาสีชมพูอะไรเงี้ยซึ่งหาดูยากนะครับ
อืม
นั่นเป็นสิ่งที่ธรรมชาติที่เราได้เปรียบแล้วคราวนี้อีกส่วนหนึ่งที่สุราษฎร์เองเราก็มีความพร้อมนะครับ
เราต้อง
ไม่ใช่เฉพาะสุราษฎร์จริงประเทศไทยค่อนข้างมีความพร้อมคือ ทางการแพทย์นะครับเป็นที่ขึ้นชื่อนะครับ
อ๋อ
การแพทย์ของประเทศไทยนี่หนึ่งไม่แพงด้วยแล้วก็มีแล้วก็เก่งนะครับรักษาโรค
คือคุณหมอเชี่ยวชาญราคาสมเหตุสมผล
คุณหมอมีความเชี่ยวชาญ ครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ
เข้าถึงง่ายอืม
ครับ และสำหรับสุราษฎร์ธานีเองก็ เราก็มีสถาบัน โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลศูนย์และก็โรงพยาบาลเอกชนนะครับ มีความพร้อมมากๆนะครับนี่ก็ล่าสุดก็ เพิ่งมีเปิดโรงพยาบาลที่ถือว่ามีมาตรฐานนะครับ1 ใน 5 แห่งก็โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุยนะครับก็เป็นโรงพยาบาลเอกชนนะครับขนาด53เตียงนะครับอันนี้ก็เราก็พยายาม เปิดเพิ่มเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ตอบโจทย์ การท่องเที่ยวสุราษฎร์ในเชิงสุขภาพด้วยนะครับเพราะคน มานักท่องเที่ยวแน่นอนมีหลากหลายอายุนะมีบางคนก็มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
ค่ะ อืม
เมื่อมาแล้วนะครับมาพักมาเที่ยวแล้วพักผ่อนผ่อนคลายนะครับก็ถือโอกาสรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับแล้วก็มาใช้บริการสถาบันการแพทย์ของ จังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งไม่แพงนะครับแล้วก็มีคุณภาพนะครับ ดีกว่าหลายที่และอย่างหนึ่งที่มีข้อได้เปรียบของเมืองร้อนก็คือถ้ามีการผ่าตัดนะครับ
ค่ะ
แผลก็จะหายเร็วนะถ้าอยู่ทางอากาศเมืองหนาวเนี่ยมันหายช้าเหมือนเอาเนื้อแช่ตู้เย็นนั่นแหละมันไม่เน่ามันไม่สมานนะครับแต่ถ้ามาอยู่ในเขตร้อนเนี่ย
อ๋อ
แผลที่การจากการผ่าตัดก็จะหายเร็วขึ้นนะครับนอกจากนี้
อื ม
ด้วยมี ทั้ง Factor Endowment ใน Created Endowment ที่แจ้งไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น destination ของ นักท่องเที่ยวหลากหลายกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มผู้เกษียณอายุนะครับ แล้วก็ กลุ่มนักธุรกิจซึ่งมีกำลังซื้อสูงนะครับ
อืมกระเป๋าหนักนะกลุ่มกระเป๋าหนักเราพร้อมรับนะคะ
ครับครับ ครับในนี้เป็นความโชคดีของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ทราบว่าวันที่5มีนานี้นะครับก็จะมี
<laughs> ค่ะ
นักท่องเที่ยวจากจีนเลยนะครับจะบินตรงมาลงที่เกาะสมุยนะครับ ก็จะได้เพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวอีกก่อนหน้านี้ก็จะมีเรือสำราญนะครับจากเยอรมันเข้ามาหลายลำแล้วนะครับผมก็มีโอกาสไปต้อนรับครั้งหนึ่งด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ดีซึ่งบรรยากาศการท่องเที่ยวของสุราษฎร์ธานีตอนนี้ไม่ใช่ปกตินะครับดีกว่าปกติมากเลย
ดีกว่าปกติเลยนะต้องฝากช่วงสุดท้ายแล้วค่ะท่านประมาณหมดเวลาแล้วค่ะท่านต้องฝากทางว่าแล้วค่ะว่า
เป็น
ร่วมกันต้อนรับ
ครับ
บรรยากาศการท่องเที่ยวให้คึกคักที่สุดค่ะท่าน
ครับอีกนิดหนึ่งนะก็ยังมีกิจกรรมอีก2กิจกรรมนะอยากพูดเร็วๆนะครับก็มีเรื่องกีฬานะครับก็จะมีการกิจกรรมวิ่งปั่นพายบายบายดอนสักนะครับวันที่12มีนานี่ก็กิจกรรมวิ่งสาดสี5กิโลวันที่19นี่ก็ปั่นพายนะครับที่หาดนางก่ำนะครับส่วนไอ้วิ่งสาดสีนี่จุดเริ่มต้นที่เกาะแรดก็สวยมากนะแล้วก็ที่ท่าชนะเองนะครับวันที่17ถึง19มีนานี้ก็มีการแข่งขันตกปลาแล้วก็วันที่29เมษายนนี้ก็มีแข่งขันเปตองโอเพ่นนะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกสุดท้ายนะครับอันนี้ก็ของหอการค้านะครับ ก็เป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับอย่าง Entrepreneur Chamber of Commerce นะก็จัดงานสุราษฎร์แฟร์นะครับซึ่งจัดวันที่
สุราษฎร์ฟู้ดแฟร์
สุราษฎร์ฟู้ดแฟร์นะครับซึ่งเป็นขึ้นชื่อแล้วสุราษฎร์เรามีอาหารทะเล
ค่ะ
ที่สดนะครับหอยนางรมอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็จะขึ้นมาระหว่างวันที่ 10 ถึง 18 มีนาคมนะครับ9วันเลยนะครับช่วงระหว่าง 16.00 น. ถึง 22.00 น. ณ บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำปาตีจังหวัดสุราษฎร์นะครับก็ขอ
ค่ะ
เชิญชวนทุกท่านได้มาเที่ยวนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ครับ